คนเงียบมักถูกมองข้าม หลายครั้งเราอาจคิดว่าพวกเขาไม่สนใจอะไร หรือไม่แสดงออกมากนัก แต่จริงๆ แล้วคนเงียบมักจะมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ พวกเขาไม่ได้พูดมาก แต่กลับมีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยม พวกเขามักใช้เวลาในการคิดและวางแผนอย่างรอบคอบ ก่อนที่จะลงมือทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม พวกเขาก็จะทำให้ทุกคนตะลึงด้วยผลงานที่เหนือความคาดหมาย คนเงียบไม่ได้หมายความว่าไม่มีความสามารถ เพราะในบางครั้ง ความเงียบคือการสะสมพลังเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแสดงออกในแบบที่มีประสิทธิภาพที่สุด สิ่งที่พวกเขาทำไม่ได้อยู่ที่การพูดมาก แต่คือการทำให้สิ่งที่พวกเขาทำนั้นมีคุณค่า พวกเขามักจะให้ความสำคัญกับรายละเอียด และพยายามทำสิ่งต่างๆ ให้ดีที่สุดโดยไม่ต้องการคำชม คนเงียบมีความคิดที่ลึกซึ้งและมักมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองข้าม พวกเขาไม่รีบร้อนในการตัดสินใจ แต่เมื่อพวกเขาตัดสินใจทำอะไรแล้ว พวกเขาจะทำอย่างมั่นใจและมุ่งมั่นจนถึงที่สุด ความสำเร็จที่มาจากคนเงียบมักจะเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืน เพราะมันเกิดจากการวางแผนที่ดีและความพยายามที่ต่อเนื่อง ไม่มีการโชว์ออฟหรือการแสดงออกที่เกินความจำเป็น แต่ความสำเร็จที่ได้กลับมีความหมายมากมาย คนเงียบมักจะเป็นคนที่สร้างผลลัพธ์ที่น่าทึ่งในที่สุด และเมื่อพวกเขาแสดงผลลัพธ์ออกมา มันทำให้ทุกคนตะลึงและรู้สึกได้ถึงความเหนือชั้นที่ซ่อนอยู่ การที่พวกเขาไม่ต้องพูดเยอะทำให้พวกเขามีสมาธิในการทำงาน และสามารถสร้างสิ่งที่ยอดเยี่ยมได้อย่างแท้จริง บางครั้งการไม่พูดอะไรก็เป็นการแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเอง ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้มาจากการพูดมาก แต่คือการทำในสิ่งที่เป็นไปได้และทำให้ดีที่สุด การทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องมีการพูดหรือแสดงออกมากมาย บางครั้งความเงียบคือการสะสมพลังที่รอการแสดงออกในเวลาที่เหมาะสม คนเงียบมักจะมุ่งมั่นทำงานอย่างเงียบๆ โดยไม่ค่อยแสดงความรู้สึก แต่เมื่อถึงเวลาพวกเขาจะทำให้ทุกคนประทับใจด้วยผลงานที่ยิ่งใหญ่ การทำงานในแบบที่เงียบสงบไม่ได้หมายถึงการขาดความมุ่งมั่น แต่คือการทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจและความรอบคอบ ไม่จำเป็นต้องอวดอ้าง แต่แค่ทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่ทำ ความสำเร็จที่แท้จริงมักจะมาจากการพยายามอย่างเงียบๆ และการไม่หยุดพัฒนาตัวเองแม้จะไม่มีคนคอยสังเกต คนเงียบไม่ได้หมายความว่าไม่มีความมั่นใจ แต่พวกเขามักจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องการการยอมรับจากคนอื่น เพราะในที่สุดผลลัพธ์ที่สำเร็จและมีคุณค่าจะพูดแทนตัวเอง การที่คนเงียบสามารถสร้างความสำเร็จได้ เพราะพวกเขารู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่การแสดงออกหรือการพูดมาก แต่คือการลงมือทำและการฝ่าฟันอุปสรรคอย่างตั้งใจ เมื่อพวกเขาทำสำเร็จ คนอื่นจะรู้สึกได้ถึงความทุ่มเทและพลังที่แฝงอยู่ในตัวพวกเขา การทำงานอย่างเงียบๆอาจดูเหมือนไม่มีอะไรน่าสนใจ แต่ในบางครั้งมันกลับเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน เมื่อคนเงียบลงมือทำ พวกเขาจะไม่หยุดจนกว่าจะเห็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจ ทุกการกระทำของพวกเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน และพวกเขาก็มักจะไม่ยอมแพ้แม้จะเจอกับอุปสรรค สิ่งที่ทำให้คนเงียบแตกต่างจากคนอื่น คือการที่พวกเขามีความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และไม่ปล่อยให้สิ่งรอบข้างรบกวน พวกเขาสามารถมุ่งมั่นในสิ่งที่ทำได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคำชมจากผู้อื่น คนเงียบมักใช้เวลามากในการวางแผนและศึกษาสิ่งที่ตนเองทำ เพราะพวกเขารู้ว่าการเตรียมตัวอย่างดี จะทำให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด และเมื่อพวกเขาได้ลงมือทำพวกเขาจะไม่ยอมให้ความผิดพลาดมาหยุดพวกเขา แม้จะมีความท้าทายมากมาย แต่พวกเขาจะค้นหาวิธีแก้ไขจนกว่าจะสำเร็จ ในที่สุดผลลัพธ์ที่ได้มักจะเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมาย ความสำเร็จที่เกิดจากการทำงานอย่างเงียบๆจะยั่งยืนมากกว่า เพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการได้รับการยอมรับจากคนอื่น แต่ขึ้นอยู่กับการทำในสิ่งที่เราเชื่อและลงมือทำอย่างมั่นคง และเมื่อคนเงียบประสบความสำเร็จ พวกเขามักจะไม่ได้พูดมาก แต่ผลงานของพวกเขาจะบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมด การสร้างความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่การแสดงออก แต่คือการลงมือทำอย่างจริงจัง และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด คนเงียบเป็นตัวอย่างที่ดีของการทำงานหนัก และความมุ่งมั่นที่ไม่ต้องการการยืนยันจากภายนอก เพราะเมื่อพวกเขาทำสำเร็จ ทุกคนจะเห็นถึงพลังที่อยู่เบื้องหลังความเงียบสงบ คนเงียบมักจะมีวิธีการที่เรียบง่ายในการทำสิ่งต่างๆ พวกเขาจะไม่ทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ แต่จะมุ่งมั่นทำในสิ่งที่สำคัญที่สุด พวกเขารู้ดีว่าเวลาคือสิ่งที่มีค่า และจะไม่เสียเวลาทำสิ่งที่ไม่จำเป็นหรือไม่เกิดผลดี สิ่งที่ทำให้คนเงียบประสบความสำเร็จคือการตั้งใจทำงานอย่างต่อเนื่อง พวกเขารู้ว่าเส้นทางแห่งความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ และพวกเขาก็พร้อมที่จะเดินไปในเส้นทางนั้นแม้ จะไม่มีใครเห็นความพยายาม คนเงียบมักจะมีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่พวกเขาจะไม่แสดงออกให้คนอื่นเห็น พวกเขารู้ว่าไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ เพราะผลลัพธ์จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความสามารถของตัวเอง เมื่อคนเงียบทำสิ่งใด พวกเขาจะทำมันให้เต็มที่ การกระทำของพวกเขาจะบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมด ไม่จำเป็นต้องใช้คำพูดหรือการแสดงออกมากมาย คนเงียบเป็นตัวอย่างที่ดีของความพยายามที่ไม่หยุดยั้ง การทำงานเงียบๆอาจทำให้พวกเขาดูเหมือนไม่มีความสำเร็จใดๆ แต่เมื่อพวกเขาสำเร็จผลลัพธ์นั้นจะทำให้ทุกคนเห็นถึงความพยายามที่แท้จริง การเงียบไม่ได้หมายถึงการหยุด แต่หมายถึงการมุ่งมั่นทำสิ่งที่สำคัญที่สุด โดยไม่ต้องการการยอมรับหรือคำชม และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมพวกเขาจะยืนหยัดอยู่เหนือความคาดหมาย การทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในแบบเงียบๆมักเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว คนเงียบมักจะไม่คาดหวังการตอบรับทันทีจากผู้อื่น แต่พวกเขามุ่งมั่นที่จะทำให้สิ่งที่ทำมีคุณค่ามากที่สุด พวกเขามีความมุ่งมั่นที่ไม่แสดงออก แต่สิ่งที่พวกเขาทำคือการแสดงผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ทุกการตัดสินใจของพวกเขามักจะมีเหตุผลที่ชัดเจน และพวกเขาจะไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่จำเป็น การทำงานอย่างเงียบๆมักทำให้คนอื่นมองไม่เห็นความพยายามในตอนแรก แต่เมื่อผลงานออกมาทุกคนจะรู้สึกได้ถึงพลังที่ซ่อนอยู่ คนเงียบไม่ต้องการเสียงปรบมือ แต่พวกเขาต้องการเห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม การที่พวกเขามีวิธีการทำงานที่มั่นคงและรอบคอบทำให้พวกเขาสามารถสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนและมั่นคง บางครั้งการไม่พูดมากและทำตามแผนที่วางไว้อย่างเงียบๆอาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการสร้างอนาคตที่ดีกว่า คนเงียบสามารถทำให้ทุกคนตะลึงด้วยความสามารถที่ไม่เคยเห็นมาก่อน พวกเขามีวิธีคิดที่แตกต่าง และทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ และในที่สุดเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม พวกเขาจะทำให้ทุกคนเห็นถึงผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่จากการทำงานหนักและความทุ่มเท คนเงียบมักจะไม่สนใจการแสดงออกเพื่อดึงดูดความสนใจจากผู้อื่น แต่พวกเขารู้ว่าการทำให้ตัวเองดีขึ้นทุกวัน คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในเส้นทางแห่งความสำเร็จ พวกเขามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องการการยอมรับจากภายนอก และเมื่อเวลาผ่านไปผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นสิ่งที่ชัดเจน คนเงียบไม่เคยรีบร้อนพวกเขาจะค่อยๆทำสิ่งที่ต้องการ อย่างตั้งใจและรอบคอบ การทำงานเงียบๆของพวกเขาไม่ใช่การหลีกเลี่ยงความสนใจ แต่คือการโฟกัสไปที่เป้าหมายและการทำให้ดีที่สุด พวกเขามักจะหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อเพิ่มทักษะและความสามารถให้กับตัวเอง โดยไม่คำนึงถึงสิ่งที่คนอื่นคิดหรือพูด การก้าวไปข้างหน้าอย่างเงียบๆทำให้พวกเขามีอิสระในการทำในสิ่งที่ตนเองเชื่อและรัก ไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับใคร เพราะพวกเขารู้ว่าความสำเร็จของตัวเองมาจากการทำตามทางของตัวเอง เมื่อคนเงียบทำสิ่งใด พวกเขาจะไม่ทำเพียงเพื่อให้คนอื่นเห็น แต่ทำเพื่อให้ตัวเองภูมิใจและเติบโตในสิ่งที่ทำ ความสำเร็จของพวกเขามักจะมาพร้อมกับการทำงานหนัก และการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ผลลัพธ์ที่พวกเขาทำขึ้นมาจะเป็นที่ยอมรับและชื่นชมจากทุกคน คนเงียบมักจะมีความเข้าใจลึกซึ้งในสิ่งที่พวกเขากำลังทำ พวกเขาจะไม่ใช้เวลามากกับการพูดถึงสิ่งที่ต้องการทำ แต่พวกเขาจะทำให้ทุกการกระทำเป็นการเรียนรู้และพัฒนา สิ่งที่พวกเขาทำไม่จำเป็นต้องทำให้คนอื่นเห็น เพราะการเติบโตของพวกเขามาจากภายใน ความเงียบไม่ใช่การหลีกหนีจากความจริง แต่เป็นการสะสมพลังเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คนเงียบจะใช้เวลาในการศึกษาความเป็นไปได้และวิเคราะห์สถานการณ์ พวกเขามักจะมองภาพรวมได้ดีและมีการวางแผนที่รอบคอบ พวกเขารู้ดีว่าความสำเร็จไม่ได้มาในทันที แต่คือผลลัพธ์จากการทำงานที่มีระเบียบและการทำอย่างสม่ำเสมอ การที่คนเงียบไม่ต้องการการยอมรับหรือคำชมจากคนอื่น ทำให้พวกเขาสามารถมุ่งมั่นในสิ่งที่ทำได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีสิ่งใดมาหยุดยั้งความตั้งใจ ทุกครั้งที่พวกเขาก้าวไปข้างหน้ามันไม่ใช่แค่การทำให้ตัวเองดีขึ้น แต่ยังทำให้ทุกคนได้เห็นว่าความสำเร็จมาจากความพยายามที่แท้จริง คนเงียบไม่เคยหยุดเรียนรู้ เพราะพวกเขารู้ว่าการพัฒนาตัวเองคือกุญแจสำคัญที่จะพาพวกเขาไปสู่จุดหมาย และเมื่อพวกเขาทำสิ่งใด พวกเขาจะทำอย่างมั่นใจและตั้งใจอย่างแท้จริง ท้ายที่สุดผลลัพธ์ที่ได้จะทำให้ทุกคนเห็นว่า ความเงียบและการทำงานหนักสามารถสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อคนเงียบทำสิ่งใด พวกเขาจะไม่ทำเพื่อแค่ให้เสร็จ แต่ทำเพื่อให้มันออกมาดีที่สุดตามมาตรฐานของตัวเอง พวกเขารู้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่การทำให้คนอื่นเห็น แต่มันคือการทำในสิ่งที่ตนเองภูมิใจและรู้สึกเต็มใจที่จะทำ คนเงียบไม่เคยเลือกทางง่าย พวกเขากล้าที่จะเผชิญกับความท้าทายแม้ จะต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่พวกเขาก็ยังคงเดินหน้าไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ แม้ไม่แสดงออกมาก แต่พวกเขามีความพยายามที่ไม่ย่อท้อ และในที่สุดพวกเขาก็จะได้รับการยอมรับจากผลลัพธ์ที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ สิ่งที่คนเงียบทำคือการสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน เพราะพวกเขามีความตั้งใจที่เต็มเปี่ยมในการทำทุกสิ่งให้ดีที่สุด คนเงียบมักจะเป็นตัวอย่างให้คนอื่นเห็นว่า การทำงานหนักและการตั้งใจจริงเป็นสิ่งที่นำไปสู่ความสำเร็จ แม้จะไม่มีการพูดหรือการแสดงออกมากมาย แต่การกระทำของพวกเขาจะพูดแทนคำพูดทั้งหมด คนเงียบมักจะไม่คาดหวังการยอมรับจากคนอื่น แต่ผลลัพธ์ที่พวกเขาสร้างขึ้นมักจะทำให้ทุกคนประทับใจและตระหนักถึงคุณค่าของพวกเขา การที่พวกเขาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่โดยไม่หวังผลตอบแทนในทันที เป็นสิ่งที่ทำให้ความสำเร็จของพวกเขามีความหมายมากยิ่งขึ้น คนเงียบมักจะไม่ต้องการให้โลกภายนอกรู้ถึงความพยายามที่พวกเขาทำ พวกเขามีเป้าหมายในใจและมุ่งมั่นไปตามทางนั้นอย่างเงียบๆ แต่เมื่อผลลัพธ์ออกมาทุกคนจะเห็นถึงความสำเร็จที่พวกเขาได้สร้างขึ้น การที่คนเงียบสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เพราะพวกเขามีความสามารถในการจัดการกับอารมณ์ และไม่ปล่อยให้ปัจจัยภายนอกมากระทบการทำงาน พวกเขามักจะมีความคิดที่ชัดเจนและสามารถตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ พวกเขาจะไม่รีบทำอะไรแต่จะทำอย่างตั้งใจ และคำนึงถึงผลระยะยาว คนเงียบจะใช้เวลามากในการศึกษา และคิดทบทวนก่อนที่จะลงมือทำ แต่เมื่อพวกเขาทำอะไรพวกเขาจะทำให้ดีที่สุด ในทุกๆการกระทำของพวกเขาจะมีความมั่นใจแฝงอยู่ และเมื่อคนเงียบแสดงผลลัพธ์ออกมามันมักจะทำให้ทุกคนต้องทึ่ง พวกเขาสามารถทำให้ทุกสิ่งดูเรียบง่าย แต่มันคือผลลัพธ์จากการทำงานหนักและการเตรียมตัวที่ดี คนเงียบไม่ได้แสวงหาความโดดเด่นหรือการยอมรับจากสังคม พวกเขาทำเพราะพวกเขารักในสิ่งที่ทำและเชื่อในสิ่งที่ทำ และเมื่อพวกเขาทำสำเร็จพวกเขาจะได้เห็นคุณค่าที่แท้จริงของการทำงานอย่างเงียบๆ ผลลัพธ์ที่ออกมาจะไม่เพียงแค่ทำให้คนอื่นตะลึง แต่ยังทำให้พวกเขาภูมิใจในตัวเองว่าได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ด้วยความตั้งใจจริง คนเงียบมักจะไม่โหยหาคำชม แต่พวกเขามักจะมุ่งมั่นทำในสิ่งที่เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง พวกเขาทำสิ่งที่รักและทำให้ดีที่สุดโดยไม่หวังผลตอบแทนในทันที ทุกการกระทำของพวกเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน และพวกเขามีความอดทนในการทำงานในแบบที่ต้องการผลลัพธ์ที่ยั่งยืน แม้บางครั้งจะเผชิญกับความท้าทายหรือความไม่แน่นอน คนเงียบยังคงเดินหน้าต่อไป พวกเขารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้มาอย่างง่ายดาย แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาผ่านไปได้คือความมุ่งมั่นและความเชื่อในตัวเอง คนเงียบจะทำทุกอย่างอย่างมีระเบียบและไม่รีบร้อน พวกเขาให้ความสำคัญกับคุณภาพและผลลัพธ์ที่ยั่งยืนมากกว่าการทำสิ่งต่างๆอย่างเร่งรีบ พวกเขามักจะหาวิธีแก้ไขปัญหาด้วยความคิดที่รอบคอบ และทำให้ทุกสิ่งออกมาดีที่สุดตามที่คาดหวัง ในบางครั้งคนเงียบอาจจะดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้มีอะไรพิเศษ แต่เมื่อถึงเวลาที่พวกเขาได้แสดงผลลัพธ์ออกมา มันจะทำให้ทุกคนเห็นถึงพลังและศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวพวกเขา พวกเขามักจะเงียบเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่แทนที่จะพูดออกมา และเมื่อสิ่งที่พวกเขาทำสำเร็จ มันจะทำให้ทุกคนตระหนักถึงความสามารถที่พวกเขามี การที่คนเงียบไม่ต้องการการยอมรับหรือการสรรเสริญในทันที ทำให้พวกเขาสามารถโฟกัสไปที่สิ่งที่สำคัญจริงๆ พวกเขามักจะไม่ใช้เวลาในการพูดถึงสิ่งที่ทำ แต่จะให้ความสำคัญกับการทำมันให้ดีที่สุดในทุกขั้นตอน ในบางครั้งการไม่พูดมากก็ทำให้คนเงียบมีความได้เปรียบ เพราะพวกเขาไม่ต้องสูญเสียพลังงานไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น พวกเขามุ่งมั่นในสิ่งที่ทำและใช้เวลาอย่างคุ้มค่าในการพัฒนาตัวเอง ความสำเร็จของคนเงียบจึงไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ที่ออกมา แต่เป็นผลจากความพยายามที่มีต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นหรือสังเกต พวกเขายังคงทำในสิ่งที่ตนเองเชื่อว่าเป็นทางที่ถูกต้อง พวกเขาจะทำทุกอย่างด้วยความเชื่อมั่นในตนเองและศักยภาพที่มี ความสำเร็จที่ตามมาจะไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นจากการทำงานหนัก แต่มันคือผลลัพธ์จากการให้ความสำคัญกับทุกๆ รายละเอียด พวกเขามักจะทำงานอย่างเงียบๆแต่เต็มไปด้วยความทุ่มเทและความคิดสร้างสรรค์ และเมื่อเวลาผ่านไปผลลัพธ์ที่ได้จะพูดแทนทุกคำพูด ทุกๆความพยายามที่พวกเขาทำจะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คนเงียบจึงไม่เคยหยุดพัฒนา เพราะพวกเขารู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นผลจากการทำงานหนักและการวางแผนที่ดี